เราเต็มแค่นั้นพอ
อ่าฮะ
ส่วนปฏิบัติเราก็ไปเอาอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็น60อาจจะเป็น40ที่เหลือ
ใช่ ครับ คือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคงไม่ต้องอาจจะไม่ต้องทั้ง100%นะครับถ้าเป็นวิชาทฤษฎีโอเคอาจจะทำได้100%
นะครับ
นะครับแต่ว่าปฏิบัติทฤษฎีบางครั้งก็ยัง100%ไม่ได้เราก็ต้องมีการวัดอย่างอื่นนักเรียนด้วยนะครับวัดอย่างอื่นด้วยอันนี้ก็ได้แค่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนักเรียนที่มาทำ
อ่า
Google Classroom บางครั้งเรายังไม่เห็นตัวตน จริงๆทั้งหมดของเขา
ใช่ครับ
นะครับดังนั้นอาจจะต้องใช้เรื่องอื่นๆเข้ามาผสมในการตัด เกรดด้วยนะครับก็คะแนนเหล่านี้ก็เป็นคะแนนแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ไม่รู้ทำเองหรือเปล่าครับพวกนี้
<laughs> ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ <laughs> นะฮะ
เยอะเลยครับ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางครั้งแล้ว มันก็ วัดยากนะฮะวัดยากเราก็ต้องคอย
อืม
สอนนักเรียนว่าควรจะต้องทำเองนะครับนะต้องทำเองนะครับไม่ใช่ไปลอกเพื่อนมานะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคอย สั่งสอนนักเรียนนะครับ ของพวกเรานะครับโอเคนะครับก็
ครับผม
นั่นคือวิธีการหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำถ้าเราจะแบ่งหมวดหมู่ได้ไหมนะครับว่างานแต่ละงานเนี่ยนะครับ มันอย่างเช่น จะมีใบงานสมมติใบงานของเราทั้งหมดทั้ง ทุกหน่วยทั้งวิชาเนี่ยเก็บสัก อะไรดีเก็บสัก40หรือ 60% นะครับแบบทดสอบนะครับเวลาทดสอบ หลังบทนะครับทุกบทอาจจะเก็บสัก 20% นะครับแล้วก็มีทดสอบกลางภาคทดสอบปลายภาคอะไรเป็นต้น นะครับเราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้ไหมนะครับก็ทำได้จริงๆแล้วเราควรจะทำก่อนนะครับ ก่อนการสร้างเนื้อหาแต่ตามที่ผมอธิบายไปบางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่ว่าถ้าทำได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะให้อาจารย์ได้ดูว่าถ้าทำอย่างไร นะครับ เดี๋ยวนะครับก็เดี๋ยว ขอกลับไปที่ชั้นเรียนนะครับ อาจารย์เข้าไปในชั้นเรียนของท่านเองเลยนะครับ พอเข้าไปในชั้นเรียน นะครับเข้าไปในชั้นเรียน ตรงนี้ครับ ถ้าวันก่อนนะครับอาจารย์จำได้ผมไม่ตั้งค่านะครับตั้งค่าชั้นเรียน นะครับตั้งค่าชั้นเรียน นะ ตรงตั้งค่าชั้นเรียนเนี่ยนะครับก็ เหมือนครั้งก่อนก็คือเป็นการตั้งค่าชื่อวิชานะครับ นักเรียนที่เข้าไปเรียนนะครับแล้วก็รหัสชั้นเรียน Google Meet ต่างๆแล้วก็ จะมีเพิ่มเติมตรงการตัดเกรดเนี่ยนะฮะการตัดเกรด นะครับ การจัดเกรดนะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะฮะก็คือเป็นคะแนนการคำนวณคะแนนในเรื่องของการตัดเกรดนะครับ มันจะมีให้เลือกก็คือตรง คะแนนเกรดโดยรวมมันก็จะมีไม่มีเกรดโดยรวมคะแนนรวมแล้วก็ถ่วงคะแนนตามหมวดหมู่ นะครับ ถ้าเราแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับอย่างเช่น อะไรดีอย่างเช่นใบงานของเรานะครับใบงานเก็บสัก 60% นะครับใบงาน 60% นะครับจาก100นะ 60% นะ อาจจะเยอะไปนะผมยกตัวอย่างนะครับสมมติ 60% แล้วก็มีอะไรมีแบบทดสอบท้ายบท นะครับ เอาสัก 20% นะครับ แล้วก็มีแบบทดสอบอาจจะเป็นทดสอบ ปลายภาค นะครับ นะในส่วนที่เหลือ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ แบ่งเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ไปมันอย่างเช่นใบงานมันก็จะมี ทุกใบงาน นะฮะถ้าเราเก็บเมื่อกี้เก็บเลยนะ 60% นะครับทุกใบงานไม่ว่าใบงานนี้10คะแนนใบงานนี้10 10 10 10มันก็จะเอามารวมกันแล้วก็ มาเฉลี่ยเหลือเท่าไหร่ครับถ่วงน้ำหนักให้เหลือ 60% นะครับนะมันจะทำในรูปแบบนั้นออกมาได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการอาจารย์ก็ต้องมาแบ่งเป็นอะไรก่อนถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่ นะครับ นะ อันนี้ผมทำไว้ นะครับ เดี๋ยวผมขอลบออกก่อน นะครับ เราเลือกถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่ จากนั้นมันก็มีหมวดหมู่คะแนนเห็นไหมฮะหมวดหมู่คะแนน นะครับ หมวดหมู่คะแนนอาจารย์สามารถที่จะเพิ่มเองได้ นะครับ นะฮะ เพิ่มเองได้ก็ไปที่เพิ่มหมวดหมู่คะแนน นะครับหมวดหมู่คะแนนเลย นะครับ ระบบก็จะให้กรอกว่าหมวดหมู่อะไร กี่เปอร์เซ็นต์ หมวดหมู่อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้อาจารย์แบ่งตามรายวิชาของท่านเองเลยนะครับอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างอย่างเช่นใบงาน นะครับใบงานผมเก็บสัก เห็นไหมครับที่ผมแบ่งเป็น60นะครับ ผมก็ใส่ 60% จะมีตัวแดง นะครับเขียนมาตอนนี้เหลืออีก 40% นะครับ ระบบจะคำนวณให้เอง ถ้ามีหมวดหมู่อื่นอีกอาจารย์ก็เพิ่มไปให้ครบ100นะครับ มีอะไรครับใบงานมีแบบฝึกหัด
นี่หมวดหมู่นี้ถ้าเกิดไม่ให้สับสนนี่ตั้งตาม ชื่อ RMS หรือตั้งจากสทออนไลน์ได้เลยครับ
ได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับได้
มันจะได้ไม่งงเลยครับว่าเอาตัวนี้ไปกรอกช่องนู้นต่อเวลาไปใช้ในตัดเกรดจริง
ก็ได้ในใบสอบในใบงานในสทในนู้นอาจารย์ก็แบ่งเป็นอะไรฮะแบ่งอะไรบ้างครับของที่ใด
แล้วว่าผมลืม
ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้
มีกลางภาคปลายภาคจิตพิสัย งาน
แต่ว่าอาจารย์ต้องคำนึงนิดหนึ่งไอ้ตัวนี้มันไม่สามารถ เอาคะแนนจิตวิสัยมาใส่ได้
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นจิตวิสัย
แต่ถ้าเกิดตัวนี้ตั้งไม่ถึงร้อยครับประมวลผลไหมครับ เช่นเหมือนว่าเราต้องการแค่ในเรื่องของ Google Classroom นี่แค่60%เราอยากได้แค่ เรื่องงานอย่างเดียว อย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ตั้งเป็น100%เนี่ยมันบันทึกไหมครับ
ระบบมันให้กำหนดเป็นให้ 100%
โอ้ต้องร้อยเลยใช่ไหมครับ
แต่ว่า100อาจารย์เอาไปเก็บ60ก็ไม่เป็นไรเนี่ยฮะ นะฮะ
ก็คือเราจะตั้งแค่60ไงครับได้ไหมครับความหมายผมคือตั้งแค่60
60ถ้าถูกนะ
เหมือนว่าจิตวิสัยมัน20ใช่ไหมครับเอาผมตั้งผมเอาแค่ในเรื่องของ Google Classroom เนี่ยแค่80%ผมตั้งแค่80%ระบบให้บันทึกไหมครับ
ไม่
ถ้าแบบนั้นอาจารย์ก็จะต้องเป็นคะแนน ทำเป็นคะแนนรวมไม่ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่
อ๋อไม่ต้องไปถ่วงน้ำหนักตั้งเป็นคะแนนแล้วเป็นอันนี้แสดงว่าเป็นคะแนนดิบสิใช่ไหมครับถ้าเกิดตั้งเป็นคะแนน
นะฮะ นะครับ ครับผมเป็นคะแนนดิบอันนี้ผมทำเป็นการถ่วงน้ำหนักไปถ่วงน้ำหนัก
อ่าครับครับครับ
อันนี้ผมถ่วงน้ำหนักก็คือถ้าน้ำหนักมันต้อง
ครับ
100%
ใช่ครับ
ครับถ้าถ่วงน้ำหนัก 100% ก็คือเรามองก็คือไม่ว่าสมมติคะแนนจริงของวิชาของอาจารย์ 100% แต่ว่าจิตวิสัยสัก10นะครับเอาแค่ในเรื่องของ classroom เอาแค่สัก 50%
อืม ใช่ใช่ครับ
50% เนี่ย 50% เนี่ยผมก็มาทำใน classroom ก็คือให้เป็น100ก่อนแต่ว่าคะแนนดิบจริงๆก็คือเก็บแค่50
โอ้โห
นึกออกไหมฮะก็คือผมให้ได้ถ่วงให้ได้100ก็คือไม่ว่าทำอะไรก็ตามก็คือให้ได้100ไปในส่วนของ
ครับครับครับ
Google Classroom
อืม
แล้วก็ค่อย
โอเคโอเคครับ
เอาคะแนนนั้นไปทำให้เหลือ50นะครับในคะแนนดิบของเราไอ้คะแนนจริงของเราในรายวิชา นะครับ
อืมครับไปเทียบอีกทีหนึ่ง
ครับผมนะฮะ
ครับ
โอเคนะครับตรงนี้ผมก็แบบมาท้ายบทผมก็ให้เหลือเท่าไหร่ดีเอาสัก20
นี่สิ
มันเยอะไปนะใบงานเอาใบงาน50พอนะครับท้ายบท20ครับ แล้วก็จะเป็นการทดสอบปลายภาค30 ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับก็เป็นหมวดหมู่ไปนะครับ หมวดหมู่พอเพิ่มตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งไหนที่จะมาเพิ่มมานะครับเราตัดเกรดกำหนดเป็นหมวดหมู่ไปก่อนจากนั้นก็คลิกที่ปุ่มนะครับ นะฮะ บันทึกนะบันทึก ก็บันทึกเสร็จแล้ว นะครับ หลังจากนั้นเราไปปรับแก้นิดนึงก็คือในงานของชั้นเรียน นะครับ อย่างเช่นใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่งอาจารย์คลิกเข้าไปแก้ไขที่ใบงานนะครับแก้ไข นะครับ ใบงานที่หนึ่ง นะครับใบงานที่หนึ่ง ใบงานที่หนึ่งเนี่ยถ้าอาจารย์สังเกตทางด้านขวามือ จะมีหมวดหมู่คะแนน นะครับเพิ่มมานะฮะ เพราะฉะนั้นใบงานนี้ก็คืออยู่ในหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ใบงาน
เอ่อ ครับเป็นเรื่องอ๋อเรื่อง worksheet นะครับเป็นใบงาน
เป็นใบงานไป นั่นก็คือ ไม่ว่าเราทำกี่ไม่ว่าใบงานแต่ละใบงานมีคะแนนเต็มก็ตามแต่ว่ามันก็จะไปถ่วงน้ำหนักก็เหลือเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เหลือ50นะครับเหลือ 50มันก็จะไปถ่วงในรูปแบบนั้น
เอ่อ
นะครับ อาจารย์ก็ต้องมาเลือก ไอ้ส่วนที่เก็บคะแนนทั้งหมดอย่างเช่นใบงานก็อยู่ในกลุ่มใบงานนะครับแบบทดสอบก็อยู่ในกลุ่มถ้าเป็นทดสอบหลังเรียน
แบบทดสอบ
หลังเรียนก็จะไปอยู่ในกลุ่มของแบบทดสอบท้ายแบบทดสอบท้ายบทนะครับ
แบบทดสอบ
นะครับ พอนักเรียนทำไปนะครับครบทุกวิชาได้จะครบ ทุกบทในหนึ่งวิชามันก็จะ ถ่วงน้ำหนักก็จะให้คะแนนตามน้ำหนักที่เรากำหนดเอาไว้นะครับใน100%นะครับ 100% โอเคไหมครับก็เนี่ยอาจารย์จะต้องมากำหนดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าอาจารย์กำหนดครั้งแรกก็ เราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยตอนที่เราสร้างใบงาน สร้างแบบทดสอบแต่ละครั้งนะครับ นะ คือให้อาจารย์ดูว่า
จะทำควบคู่กันไปก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือถ้าทำควบคู่กัน
ทำควบคู่กันไปหมายความว่าทำแบบใบงานทำใบงานทีนึงเราก็ไปตั้งอันนู้นครั้งหนึ่งแต่เราต้องไปตั้ง หมวดหมู่ของคะแนนก่อน
ใช่คือจริงๆแล้วหมวดหมู่คะแนนต้องทำก่อน นะครับต้องทำก่อน นะครับ
อ๋อหมวดหมู่คะแนนต้องทำก่อนใช่ไหมครับ
หมวดหมู่คะแนนต้องทำก่อนแต่ที่ผมไม่ให้ทำตั้งแต่ต้นเพราะว่าอยากจะให้อาจารย์เห็นบางครั้งแล้วไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องตั้งก็เราก็สามารถจะเอาคะแนนนั้นมาเอาคะแนนดิบๆนั้นมาใช้งานได้เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ครับครับครับคะแนนดิบก็คือเราเทียบนอกเราไปกรอกนอกอีกทีหนึ่ง
ไปเที่ยวใช่ไปกรอกนอกคือยังไง
หรือไม่เราก็ปรับใน Excel ก็ได้ครับเพราะมันออกไปเป็น Excel
เพราะยังไงแล้วเราสามารถเอาคะแนน สุดท้ายเราก็เอาคะแนนเหล่านี้ ไปวิเคราะห์ไปดูกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้เอาไปใช้แบบจริงๆเอาไปดูว่า
มันไม่ใช่ตัดผลการเรียนจริงนะครับ
เด็ก ครับ นะฮะพอเอาเข้าจริงๆแล้วเราต้อง มาผสมมารวม
มากรองมาดูอีกทีหนึ่ง
มาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่แต่ว่าถามว่าให้เป็นหมวดหมู่ได้ไหมได้เหมือนกันผมก็อยากจะให้อาจารย์ได้ดูเผื่ออาจารย์ได้เอาไปใช้
อ๋อโอเคครับโอเคครับแล้วแต่
โอเคนะครับ ก็นั่นก็คือวิธีการนะครับก็สามารถมีคะแนนนักเรียน นะครับ พอนักเรียนทำไปนะครับอาจารย์ก็ไปดูค่าถ่วงน้ำหนักของคะแนนถ้าเด็กมีคะแนน มันก็จะถ่วงน้ำหนักทั้งทุกหน่วยให้เราก็จะเหลืออย่างเช่นถ้าเป็นใบงานก็จะเป็นใบงานแค่ 50% นะครับ แบบทดสอบท้ายบทก็จะเหลือแค่ตามที่เรากำหนดเมื่อกี้คือ 20% แล้วก็ถ้ามีแบบทดสอบปลายภาคก็จะเหลือ 30% นะครับถ้านักเรียนทำครบในหนึ่งรายวิชาก็จะครบ100นะครับก็สามารถ export ออกมาเป็นไฟล์ Google Sheet แล้วก็ไปใช้กับ Excel ต่อไปได้ นะครับนั่นก็คือกระบวนการนะครับกระบวนการ แล้วก็ถ้าอาจารย์สังเกตมันก็จะมีเล็กๆตัวเล็กๆมาให้เราตรงนี้ นะครับนั่นแสดงว่าค่าถ่วงน้ำหนักก็คือเรา
ผมไม่รู้
อยู่ในหมวดหมู่อะไร จะมีเพิ่มมาให้ นะครับ โอเคไหมครับในเรื่องนี้
อืมครับครับ
นะครับ อาจารย์ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู นะครับ
แต่ถ้าเกิดถึงยังไงเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ยังไม่มีจิตวิสัยตามที่วิทยากรตั้ง
ใช่ครับไม่มีจิตวิสัยครับเราต้องเอาไป
พอเราไปทำจริงพอเราไปทำยังไงก็ต้องเหมือนว่าสามตัวที่วิทยากรตั้งเมื่อกี้เราทำได้แค่80เอาไปทำจริงเลยครับเอาไปทำจริง
ถ้าเกิดว่าจิตวิสัยถ้าอาจารย์เอาอยากจะให้มันอยู่ใน classroom เลยก็สามารถทำได้ไหมอาจารย์ก็อาจจะเป็นใบงานเป็นงานอย่างหนึ่งก็ได้ตัวจิตวิสัยนึกออกไหมฮะ
โอ้โหครับ
สร้างเป็นช่องแต่ว่าจิตวิสัยแต่ว่า ผมก็สร้างแบบนี้ครับเป็นงาน
เออครับ
แต่บอกว่าเป็นอะไรครับจิตวิสัย
วิสัย
จิตวิสัย
หลอกระบบ
หลอกระบบเอาไว้แต่ว่าหมวด
หลอกว่าเป็นใบงาน
แต่หมวดหมู่ก็ควรจะเป็นหมวดหมู่อะไรครับจิตวิสัยนะ
จิตวิสัย
หมวดหมู่ก็ต้อง
ใช่ไหมครับมันความจริงต้องไปตั้งข้างนอก
ใช่ครับก็คือไปหลอกว่ามีจิตพิสัยด้วยจากนั้นอาจารย์ค่อยมากรอกเอาเองว่าจิตพิสัยคนนี้ได้เท่าไหร่สุดท้ายมันก็จะรวมให้เท่าไหร่ครับให้
โอ้
100%
100%
นะครับ เห็นไหมฮะก็ถ้าอยากจะทำให้ครบ 100% ในระบบก็ทำได้ไม่ทำได้
โอ้ครับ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 โอเคครับโอเคครับเข้าใจ
นะครับ โอเคนะครับ นั่นคือวิธีการนะครับ วิธีการเก็บคะแนนนะครับ